สวัสดีครับ ก็กลับเข้ามาพบกับช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับก็คุณครูหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็คงจะทำว21 กันอยู่นะครับซึ่งว21เนี่ยยังมีโอกาสทำอยู่นะครับสำหรับหลาย ๆ คนนะครับ แล้วก็หลาย ๆ คนก็อาจจะเป็นการทำว21 ปีสุดท้ายนะครับ ก็คือปีการศึกษา 2563 นะครับในคลิปนี้ผมก็เลยจะเอามา เอกสารว21 ทั้งหมดเนี่ยมาให้กับคุณครูเลยนะครับสำหรับคุณครูที่เพิ่งเริ่มทำปีนี้ปีแรกนะครับแล้วก็คุณครูที่เคยทำมาบ้างแล้ว แต่เอกสารยังไม่ครบนะครับ ก็ คิดว่าว21 ก็อีกประมาณสัก 2 ปีนะครับก็คงจะหมดละนะครับหลายๆ คนก็คงจะไปทำเกณฑ์ใหม่กันละนะครับวันนี้ผมก็เลยเอาเอกสารว21 ทั้งหมดมาแจกให้กับคุณครูเลยนะครับแต่ว่าต้องดูคลิปให้จบเนาะเพราะว่าวิธีการดาวน์โหลดเอกสารเนี่ยบางทีคุณครูหลาย ๆ ท่านก็ยังไม่รู้ว่าในช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตเนี่ยจะโหลดเอกสารยังไงนะครับเพราะฉะนั้นต้องฟังให้จบนะครับถึงจะโหลดเอกสารได้ถูกต้องนะครับเพราะว่ามันมีขั้นตอนในการดาวน์โหลดอยู่อ่ะโอเคครับก็ใครที่จะดาวน์โหลดเอกสารนะครับก็ดูตามนี้เลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมหดหน้าผมลดเล็กลงนิดหนึ่งนะครับอ่ะ ไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ วิธีการก็เข้ามาที่ใต้คลิปเลยนะครับ อันนี้สมมุติเป็นคลิปเนาะนะแต่เดี๋ยวคลิปจริงผมจะลงมันก็จะหน้าไม่เหมือนอย่างเงี้ยเนาะนะครับก็เข้าไปใต้คลิปนี้เลยแล้วกันเข้าไปในช่อง YouTube ฟิสิกส์ by ครูโน้ตเนาะนะครับ search เข้าไปในช่อง YouTube ก็ได้นะครับก็ search ได้หลายคำนะครับ ก็จะเจอคำนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับอ่ะพิมพ์คำว่าฟิสิกส์ครูโน้ตเนาะนะครับแล้วก็เข้ามาในช่องแบบนี้เลยโอเคเนาะหลังจากเข้ามาในช่องหรือคลิกเข้ามาในคลิปเรียบร้อยนะครับ คุณครูให้มาดูด้านล่างตรงนี้นะครับ ให้มาดูด้านล่างตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นในโทรศัพท์มันจะมีเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ยที่เป็นสามเหลี่ยมทิ่มลงเนี่ยคุณครูคลิกตรงนั้นนะครับ ใต้คลิปมันจะมีรูปสามเหลี่ยมเล็ก ๆ ตรงเนี้ยนะครับ คุณครูก็คลิกลงตรงนั้น มันก็จะขึ้นมาแบบนี้เหมือนกันนะครับอ่ะมันก็จะบอกว่าฝากติดตามช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตแล้วก็ Facebook Fanpage ด้วยนะครับ ก็รบกวนกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ กดสั่นกระดิ่งไปด้วยก็ได้อ่ะทั้งหมดเลยแบบนี้นะครับ แล้วก็กดไลค์ให้ด้วย แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับที่เผื่อจะได้แชร์เอกสารตัวนี้ไปให้กับเพื่อนๆครูท่านอื่นๆนะครับ ได้มีเอกสารไว้ใช้กันอ่ะก็มาคลิกตรงนี้ครับ แสดงเพิ่มเติมเห็นไหมตรงนี้นะพอกดติดตามเสร็จแล้วเนาะกดสั่นกระดิ่งเรียบร้อยนะครับ ก็กดแสดงเพิ่มเติมตรงนี้ ผมจะเขียนว่าเป็น รวมเอกสารว21 ครูโน้ตครับนะแล้วก็จะมีไฟล์ลิงก์ติดไว้ตรงนี้นะครับ คุณครูก็คลิกเข้าไปตรงไฟล์นี้ครับ คลิกเข้าไปปั๊บมันจะเด้งเข้าไปสู่แบบตอบรับผมก่อน คุณครูก็ใส่ชื่อนามสกุลไปนะครับ สมมุติว่าผมเป็น นายอภิชาติเหลืองเพิ่มสกุล เพิ่มสกุลเนาะนะครับตอนนี้เป็นครูชำนาญการพิเศษเนาะนะครับโรงเรียน คงทองวิทยา นะครับ อันนี้คุณครูก็กรอกข้อมูลของคุณครูเองเนาะนะครับผมอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ ขนาดโรงเรียนนะครับ ผมเป็นใหญ่พิเศษเนาะนะครับประโยชน์ก็เอกสารผมให้หมดนะครับก็แล้วแต่คุณครูจะติ๊กนะครับ นะข้อเสนอแนะเพิ่มเติมถ้าไม่มีจะขีดไว้ก็ได้นะครับแล้วก็ขออย่างหนึ่งนะครับว่าเอกสารที่ผมแจกเนี่ยมันเป็นเอกสารที่แจกฟรีผมอยากให้คุณครูเนี่ยแชร์ไปให้เพื่อนๆเนาะนะครับอย่าเอาไปขายเลยครับเราอยู่ในวงการเดียวกันนะครับก็อยากให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับอันนี้เป็น นโยบายหลักไม่ใช่นโยบายหลักเป็น อุดมการณ์หลักนะครับของที่ผมทำช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตเลยนะครับก็คืออยากจะเผยแพร่เอกสารต่างๆให้กับเพื่อนครูเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับพอคุณครูกดส่งปั๊บ นะครับมันก็จะขึ้นลิงก์ตรงนี้ขึ้นมาทุก เอกสารที่ผมลงไปเนี่ยหลักการเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับมันก็จะขึ้นลิงก์ตรงนี้ขึ้นมาครับเห็นไหมขึ้นลิงก์ตรงนี้ขึ้นมานะครับคุณครูก็กดตรงลิงก์นั่นแหละปั๊บนะครับมันก็จะวิ่งเข้าไปที่ไดร์ของผม นะครับวิ่งเข้าไปที่ไดร์ของผมปั๊บอันนี้ก็ต้องรอนิดหนึ่งนะความเร็วความช้าขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของคุณครูแต่ละคนแล้วแหละนะครับมันก็จะขึ้นมาเป็นไฟล์นะครับไฟล์ตัวนี้นะครับวิธีการก็แน่นอนครับเราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือมากดดาวน์โหลดตรงนี้ก็ได้เนาะเลือกเอาเนาะก็คลิกดาวน์โหลดครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าขั้นตอนนี้คงจะต้องทำในคอมพิวเตอร์เนาะนะครับเพราะว่าไฟล์ที่ผมให้เนี่ยใหญ่มากเลยนะครับกดดาวน์โหลดไป ปั๊บ นะครับก็คราวนี้ก็รอแหละเน็ตใครเร็วเน็ตใครช้านะครับช่วงนี้นะถ้าคุณครู กำลังรออยู่นะครับ ก็ ไป กดข้ามไปก่อนก็ได้นะครับรอดาวน์โหลดเอกสารไปนะครับเพราะผมก็รอดาวน์โหลดให้เสร็จไปเลยนะครับก็อย่างที่บอกเนาะเอกสารที่ผมให้จะมีเยอะมากเลยจังหวะที่รอดาวน์โหลดขออนุญาตผมขอเปิดเอกสารให้ดูแล้วกันว่าเอกสารที่ผมให้กับคุณครูนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันว่าเอกสารมีอะไรกันบ้างนะครับหลังจากที่คุณครูเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเอกสารที่คุณครูจะมีก็คือจะมีทั้งหมดนี้เลย ผมให้หมดนี้เลยนะครับไล่ไปตั้งแต่แบบประเมินนะครับรายภาครายปีนะครับนะแบบประเมินหลักสูตร ประเมินแผนกลยุทธ์ประเมินสื่อแบบตอบรับต่างๆ ID Plan นะครับ SAR คำสั่งแต่งตั้งแบบประเมินผลงานนะครับหลักฐานประกอบการประเมินอันนี้เป็นพวกหลักฐานประกอบการประเมินรายปีแบบสรุปคุณภาพผู้เรียนนะครับรายละเอียดตัวชี้วัดตารางสอนแบบบันทึก PLC วท2รายงานการใช้หลักสูตรการออกแบบหน่วยโปรแกรมคำนวณต่างๆนะครับตัวอย่างวท1นะครับนะปกเอกสารว21ทั้งหมดเลยนะครับวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคลรวมไปแม้กระทั่งถึงหนังสือนำที่จะส่งเขตนะเราก็จะมีพวกโปรแกรมคำนวณวงรอบต่างๆโปรแกรมคำนวณตาราง PLC รวมทั้งตัวอย่าง PLC ให้ครูด้วยนะพอเปิดมาคุณครูจะได้ไฟล์ทั้งหมดนี้เลยอ่ะไปดูว่าตอนนี้เราโหลดเอกสารไปถึงไหนแล้วนะครับขออนุญาตไปดูว่าเราดาวน์โหลดเอกสารไปอ่ะดาวน์โหลดเอกสารใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็ช่วงนี้ฟังผมพูดไปก็คุณครูก็กอไปด้วยก็ได้นะครับถ้าไม่อยากฟังช่วงนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะอย่าลืมฝากแชร์เอกสารตัวนี้ให้กับเพื่อนๆครูด้วยนะครับเพื่อนๆครูจะได้เอาไว้เป็นตัวอย่างนะครับผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมก็ไม่ได้ทำแบบว่าดีมากมายอะไรนะครับแต่ว่าคิดว่า น่าจะพอเอาไปเป็นตัวอย่างเพื่อปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับบริบทของเรียนได้แล้วก็ไม่ได้บอกว่าทุกโรงเรียนนะจะต้องทำเอกสารตามผมนะครับเพราะว่าการประเมินว21เนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนแล้วล่ะนะครับโรงเรียนทำแบบไหนจะประเมินแบบไหนนะครับมันขึ้นอยู่กับบริบทของโรงเรียนนะครับส่วนใครที่ จะเตรียมทำ PA นะครับก็อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่าเดี๋ยวผมเอาเอกสารมาให้นะครับผมทำอะไรเดี๋ยวคุณครูก็ทำไปด้วยแล้วกันนะครับอ่ะโอเคผมดาวน์โหลดเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่หน้านี้นะมันก็จะขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับคุณครูก็คลิกไปที่จุด3จุดตรงนี้เลยคลิกว่า Option เนาะคลิกขึ้นมานะครับแล้วก็ Show in Folder เลยปั๊บนะครับ มันก็จะขึ้นนี่เอกสารการทำว21ครูโน้ต คุณครูคลิกขวานะครับคุณครูคลิกขวานะครับแล้วก็ Attach นะครับ Attach File หรือว่า Attach Here ก็ได้ผมลงที่นี่เลยนะครับเป็น Attach Here เลยแล้วกันนะคุณครูกรอกรหัสไปนะครับรหัสตัวนี้ก็คือ 425 นะครับรหัส 425 เนาะนะครับแบบนี้เนาะแล้วคุณครูกดโอเคปั้ง นะมันก็จะเริ่มคลายเอกสารที่ผมมัดรวมมาให้กับคุณครูเนาะนะครับอ่ะหลังจากนั้นก็เปิดขึ้นมาปังนะครับมันก็จะเป็นเอกสารทั้งหมดที่ผมเสนอไปให้เมื่อกี้บอกคุณครูไปให้เมื่อกี้ว่าไฟล์นี้จะได้เอกสารอะไรบ้างนะครับก็ คิดว่าหลายๆมันคงจะเป็นประโยชน์นะครับกับคุณครูแหละนะครับไม่ว่าไม่มากก็น้อยแล้วกันนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องฟิสิกส์ by ครูโน้ตด้วยแล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะก็ฝากกดแชร์ให้กับเพื่อนๆครูด้วยนะครับนะเพราะว่าต้องดูคลิปเนาะมันถึงจะเปิดไฟล์ได้นะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับนะสำหรับคลิปนี้คงจะมีเท่านี้เนาะนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ